มันขายมันหันนั่น
ฮะ
บ่ใช่ว่าสิซื้อเนาะ
งัวจักตัวอยู่นี่ยังจักตัว
บ่มันมีตัวนึง
บ่
ขายไปแล้ววะ
โอ้ ยัง
นี่นี่สามแม่หนึง
ยังจักตัว
สามกับลูกมัน
ไปไปเบิ่งไป ไปย่างไปเบิ่ง ขายไปว่าติเมื่อกี้นี่
บ่งัว อยู่นี่ละเอาไป หน่อยเลี้ยงอยู่บ้านแฮนมันเหลือตัวนึงนะ
โอ้
บ่สบายมันหลอกขาย
เอาคืออันบ่ได้บ่ได้ออกคอกบ่
บ่สองมือเรามัน
เฮ็ดจังไดบัด
ไปตัดหญ้าเอาเพียงให้มันกินแล้ว
ตัดหญ้าเอา
อ๋อมันก็บอกเย็นออกมามันก็ยืนห้องท่าเฮาสิ
โอ้มันบ่ลำบากบ่มันอยู่จังซี่แหม
เออมีเบิ่นแล้วนอนทับขี่รถแล้ว
เอาบ่มันมันมันบ่เก็บขาติ
มันก็บ่เปลี่ยนไปได้เลย
บ่มันฉี่มันหลายแหม คุณแม่นั่นจะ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 จำขา แม่ม่านบ่แม่นั่น
แม่บ้านสามตัวไปยากขึ้นนี่มันตกยาก้
โอ
มันขึ้นมาหน่อย
มีจักตัวอยู่นี่
โอ้ยมีหาตัวเท่านั้นเนาะอันก็สามแม่นี่ก็สิได้อัน
โอ้มันง่วงงามอยู่เด้นี่เนาะ
ก็สิได้อีกเดือนหน้านี่สองตัวเดือน
โอ้ยห่านเฟื่องก็อยู่ในนี่ติ
ท่านว่า ท่านว่าอีกตัวตัวแม่สาวนี่
โอ้ยเป็นแต่อยู่ยากเนาะ
อ่ามันบกกว้างก็ว่าแล้ว
โอ้ยแม่เฮ็ดจังไดบาดนี้ ขายจักเที่ยนั่น
ขายคู่ปีแล้วเนาะปีละสามตัวสี่ตัว
ปีละแสนสองแสน
อันลูกมันได้ปีนึงก็ขายอันกัน
บ่
โอ้ยก็บ่ฮอดแสนแล้วเนาะ
ฮะ
หกเจ็ดหมื่นเท่านั้นตัว
เอาบ่ โอ้มึงเด้อพี่น้องเด้องัวแม่งที่โตงาม แต่มันหันคอกมันจาก คอกมันจากแน่น แม่ขาวๆสามแม่นี่มีลูกเบิดบ่นี่
เออรอบเดือนหน้านี่ ว่างามสิ กอกของบักกะดัน
บ่ได้เอาออกจักเที่ยบ่ขี้มันแหม พู้นน่ะขี้มันปาด เป็นตาอยู่ยากเนาะสูเนาะ งัวตัวงามอยู่พี่น้อง นี่ตัวใหญ่แต่ว่ามันหันคอกต่ำแล้วอยู่ยาก
โอ้ยงัวแต่ ซื้อน้ำติดท้องสองแม่
พอแล้ว มันว่าเจ้าไปเอาเก็บข้อมูลในก่อน
บ่ได้ซื้อจักเที่ยได้สองแม่แต่มาแต่นอกก็ซื้อ
อิหยังก็
ลูกเต้ามัน
ลูกหลานลูกลีกมันอันโตเท่าก็ขายออกทุ่ม
ได้ ว่า
โอ
ไหนเท่าก็ขายออก
้ จักปีจักปีเลี้ยงมานี่ ฮอดซาวปีบ่ฮอดสิบปีบ่
โอ้ยมันก็สิบ่ฮอดหรอบ่
สิบกว่าปี
ว่าเจ้ายังจักโตเดี๋ยวนี้
เหลือสิบเอ็ดตัว
ป้าจะไปเลี้ยงใครล่ะ
ก็อยู่ในคอกนั่นแหล้ว บักปังปอนเลี้ยงอยู่หั่นล่ะ
ดิ อันนี้มึงแน่นั่น
มันบ่มีอัน
บ่
อันว่าได้เฮ็ดอันโน่นคักเนาะมันโน่นนั่น
เออ
พ่อใหญ่น้อยเราก็บ่ได้อันอันนี้แล้วเราไปเฮ็ดเอาแม่สมมติพ่อเขาหน่อย
สูง
นี่
ลูกมันน่ะบัดนี้
อืมลูกมัน
อันก็ซุ่มลูกรุ่นรุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นเหลนมันล่ะบัดนี้
แต่มันก็ยังงามเนาะมันงัวพันธุ์ดีเนาะ
เออ
พันธุ์มันดีอยู่เดะ
โอ้ยตัวตัวออก
อันแม่ แม่แม่ขายไปในแห้งงาม
บ่
อืมมันหันออกลูกมันตายหรอกขายซื่อๆศูนย์เนี่ยมัน
ขายไปหลายบ่ อายุจักปีจั่งขาย
ตัวอยู่น้ำหมักวังนะแห้งงามเนาะ
เออ โอ้ยมันออกลูกเลยหกเจ็ดศอกเลยเนาะ
ตัวนั้นเขาให้เขาให้หาหมื่นผุนได้ลุงงน
บ่
เขาให้หาหมื่นผุนเด้
โอ้
ตัวให้บักหวังน่ะมันหันไล่อันมามันแดง
มันมันหันออกไล่บามันแดง
มันหันใหญ่ หนา
อืม
นะว่าแม่นสร้างดากว่าแม่นสร้าง
ลูกแม่นี่แหละ
นี่ลูกอีนี่แหละนี่ลูกอีนี่ลูกอีมุมนี่
เออๆ
อันนี้ก็เอื้อยก็น้องกันได้ล่ะไล่ออกมา
บ่งัวมันงามดีแหมมันใหญ่ดีแหม
นั่นก็น้องมันได้นั่นน่ะนะ
อืม
อืม
อันแม่เดียวกันร่องกันไหลลุ่นๆออก
แน่เบิ่งมีแต่
ขายสามตัว
มีแต่
แม่
ได้เงิน
ตัวใหญ่
เดียวกันเบิดได้นี่อันสามตัวนี่ตัวยั่ง
ขายสามตัวได้เงินได้เงินเกือบแสนเนาะ
อันแม่มันขายอัน
บ่
ขันอ้อยกันบ่ออกลูกกัน
ลูกอันมันหันตัวหน่อยเนาะลูกมันน่ะเนาะเขาเลยบ่ให้เฮาแสน
ลูกมันออก ลูกมันออกตัวบักแง่อันหมอสักมาสมให้เด้อ
เฮาอันเฮาเฮาสมสมไสที่สมอยู่นี่พ่อมันแหม ที่มาสมอยู่นี่พ่อเอาพ่อหยังมาสม
หมอสักหมอสัก
บ่อันพันธุ์มันแหม
ก็เอาน้ำหมอสักกันแล้วของสมเทียมเนาะ
โอ้สั่งนำเพิ่นโลด
เออ
อืมแล้วแต่สิเอาม่านจักบาทอันนี้เอาม่านถือกันนี่บ่ได้เอาม่านแพง
สี่ร้อยหนึ่ง
หลายเอ้า
ม่านสี่ร้อยนึงเลยนี่
ของของกรมหั้นงานสี่ร้อยงัวกรม
เออ
คือบ่เอามาอันพันนำเขาโลดพันสองพันมันเป็นหยัง
อืมมันตัวใหญ่ย่านแม่นออกยากเห็นบ่มันตายนะเห็นบ่
อันอันอันที่สมที่เป็นสีแดงก็มันก็สี่
สี่ร้อย
เออ
ร้อยบ่
เออพอแล้ววันคือของเขาอย่างเดียวได้
โอ้ยเขาเจ้าเหล่าพันธุ์ใหญ่ๆใส่
อืม
เพราะว่างัวเฮามันมันแม่มันใหญ่อยู่แม่งามอยู่อันสามารถพัฒนาได้อยู่เดะ
แมนอยู่แมนอยู่
ใส่พันธุ์ดีๆเข้าไปแล้วโอ้ยขายตัวใหญ่
นี่นะตุล
ศูนย์กับอีเจียวนี่เบิ่งคันเห็นคนมามัน
มันเป็นหยังคือวนคน นี่แหม
เป็นหยังจังมาบ่นคนเบิ่ง
มันเป็นงัวไทยใหญ่แม่นบ่
เออเป็นงวดไทยไง
แม่นจะสังเกตเบิ่งมันเป็นงัวไทยใหญ่งัวไทยใหญ่มันให้ลูกงามเดะ
งวดไทยไง เออ
มุ่งใหญ่อันแบบ
นี่ละงวดไทยไง
เออ
มันน่ะบ่มุมได้แม่มันบ่มุมเด้
บ่
เออขาวเบิด
แม่มันสีขาวงามเถอะเด้
นี่นี่ขาวคือแม่จอยนี่คือลูก
นั่นแหล้วบ่เบิ่งว่าโครงสร้างมันดีอยู่งัวมีแต่โตงามแหม
นี่ลูกลูกแรกมันเนี่ยอันแม่ตัวขายไปมันขาวพวกนี้มันได้มุม
บ่ เห็นบ่น่ะเขามันนั่นน่ะเห็นบ่
อืม
มันเป็นคืองัวเกวียนโบราณนั่นนะ
เออเออ
เขาเอิ้นงัวไทยใหญ่
หันหลังงวดไทยไงล่ะนี่นี่นี่งวดไทยไง
เออๆ คันเอาบราห์มันมาใส่บราห์มันแดงมาใส่นี่พวกอันเลือด
จะไปตัดเอาหญ้าแห้งๆจังไดล่ะมาให้งัวนี่แหม
สูงๆนี่
เอาเนี่ยนี่เจ้าก็เอามาเป็นติ เนี่ยนี่เจ้าก็เอามาเป็นนะ ฮุบออกมาเผาทำไม บ่กินเด้อ
เดี๋ยวเอาออกคุปีบ่ขี้มันนี่
เอา
ของเจ้าใส่ปีนี้ดิ
มันจะเอาใส่ปีนี้ได้ล่ะ
นี่บ่
เฮ็ดคอกแล้วบางแรงหันแหม
โอ้
ไปกินอยู่ผุนเด้คอกงัวอยู่ผุนเด้
มันบ่ต่ำบ่หรือต่ำบ่ต่ำดอกเนาะหรือจั่งใด
บ้านนี่ได้เฮ็ดคอกใหม่นี่จ้างเขาเฮ็ดใหม่เหมือนเงินสองหมื่นกว่าบาทนี่
นี่บ่
นี่
บ่หันเอาห่านเฟืองออกจากข้างนอกสิกว้างอยู่
ออกไปใช่ล่ะ
บ่นี่แหมเฟืองนี่แหม
อันละเซลออกไปใช่ล่ะ
ไปเฮ็ดต่างหากมันแหล้ว
เฮ็ดบางไหนมันแคบดินก็บ่มีหลาย
เดี๋ยวมันหลายคนมันจังหน่อย
เห็นมันอันนี้ซะก่อนว่าจังสิเอาขึ้นเทิงๆผุนได้หานเปียง
บ่อันนั้นเรา เทิงๆใด
สิเอาขึ้นเทิงคู่สานี่แล้ว
เออแม่นๆนี่เรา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 เฮ็ดทางหญ้าไปด้านนี้แหม
เอาขึ้นคู่สานี่เออนั่นแล้ว
เฮ็ดทางหญ้าไปด้านนี้มันก็สิเดินมานี่
มันก็สิกว้างไปนะ
สิกว้าง
ก็ว่าอยู่เบิ่งให้มันได้หลายๆตัวก่อน
อืม โอ้นี่ก็สิเต็มคอกแล้วพวกนี้พุ่นน่ะ
นี่เขาคำมันออกมานี่อีกก็สามแม่นี่ก็เป็นแปดเป็นเก้าตัวแล้วนี่
เต็มคอกแล้ว
มันมีแต่
โอ้งัวงามอยู่เดะงัวเป็นตาพัฒนาได้เดะเดะ
มีแต่งัวแม่ ใช่อยู่
แหม มีแต่ตัวใหญ่ๆแหมงัว
เออ
พันธุ์ดีอยู่งัวแหม
หอยตัวน้ำนองนั่นแหละท่วมหัว
บ่นี่แม่สาวนี่
ท่วมหัวได้ลุงมุ่น
แต่ว่าหั้นบ่ได้อยากขายแม่นบ่เดี๋ยวนี้ช่วงนี้
ฮะ
มันมีตัวอยากขายอยู่บ่
บอ
บ่ได้ว่าบ่ได้ขายมีแต่ผู้มาถามบ่ขายดิ
บ่
นี่จะพูดมาถามลุงมุ่น
โอ้คนมาถามดูโพดติ
อืม
มันก็มีสามนี่ก็ได้เป็นหาแม่เท่านั้นก็จงไว้เนาะ
โอ้ยหาแม่ออกบัดหาแม่นี่ก็พอแรงแล้ว
สิออกมาอีกสามอันเดือนหน้านี่ก็
เนาะ
จนเป็นงวดเถอะก็ได้ขายเป็นว่าแม่ก็
บ่ขายแต่งัวเถิกอย่างเดียว
อืมขายจะงวดเถอะออก
เป็นว่าแม่ก็เอาไว้
งัวแม่น่ะบ่ได้ขาย
เออเป็นเป็นตา
บอ
เอาผู้
สั่งก็ขายออก
ถ้าสิมาแบ่งไปเฮ็ดแนวน่ะบ่ได้เลยแม่นบ่ผู้สิ <laughs>
เอาอย่างนี้แมงดำอยู่คู่มือเนาะ
อืม โอ้ก็ปั่นไปเฮ็ดแนวของตัวแหน่ว่าก็ได้
ตอนยังไงล่ะมันหน่อย
ส่วนมากเอาซาโลเล่ได้ละม่อนมาใส่
บ่
เออก็ได้ขาย
โอ้ยเอาบราห์มันแดงนั่นนะมาใส่มันก็ขายเป็นงัวงามสวยงามแหม
ปีหนึ่งก็ได้ขาย
เขาว่าลูกบักซีวาย มาใส่นี่ได้ขายตัวละ แปดหมื่นเก้าหมื่นพุ่นเดะ ลูกซีวาย
อันบ่ทันได้เอามันละพัน
บางขายไปหมู่บ้านเมื่อก่อนนี่ก็ห้าหมื่นตัวเดียวเอา
บ่ทันได้เอามันละพันลองเบิ่งนำเขาจักเที่ย
งัวไผ
งัวอยู่นี่ละงัวคอกนี่ละตัวเดียวห้าหมื่น
นั่นล่ะ บ่หันหันเฮาแค่ผสมว่าน้ำเชื้อพันธุ์นี่ก็ก็สิงามแรงแล้วเดะนี่
เว้าว่าแม่นคนสิบ่กล้าซื้อบ่เคยขายงัวตัวละห้าหมื่นหกหมื่น
สี่ร้อยหนึ่งเนาะ คันแปดร้อยกับพันคือเขามันก็
โอ้
เฮ็ดจังไหนเขาจังเอา
งามแล้วเนาะ
เขาเอาเลยแม่นบ่
ฮอดฮอดบ่ต่อเขาเจ้ามาเบิ่งแล้วเขาเจ้าฮอดบ่ต่อเขาเจ้าย่าน ย่านเฮาบ่เอางัวให้เขาเจ้านะเขาเจ้าเฝ้าเฝ้าโทรเอากันมาเอารถมาเอา
อืม แม่นแม่นแม่นอีหลีนั่นแหล้ว
ยืนเฝ้างัวไว้เลย
โอ้ยเขาย้านบ่ขายให้เขาเจ้า
เออเขาจันย่านเฮากลับนำจังซี่นะ
แต่เก่าแต่เก่าหั้นขายส่ำนี่ขายเท่าใดนี่สมมุติว่าแม่ส่ำนี่หั้นเคยขายแต่ก่อน นี่ๆๆเออ
แม่ซ้ำนี่นั่น หอยมันก็บ่หลุดละสองหมื่นกว่าพุ่นน่ะเนาะเออ
แต่ก่อนนั่นบ่ บัดเดียวคุมื้อนี้เด้คิดว่าเอ้า
จักแล้ว
งัวมันเป็นราคามัน
บ่รู้จักงัวมันขึ้นมันแพงจักอันเฮาก็แล้วบ่เฮาก็ต้องเบิ่งในหอยพร้อมเด้
คิดว่านี่แหม บ่ โอ้ให้มันเขาให้ตัวละสี่หมื่นนี่ขายบ่นี่ มันคือคุมื้อนี่แหม
บ่
สองตัวนี่แปดหมื่นนี่
บ่ได้ขาย
บ่ขาย
ฮะ
ไปสิ
หวยราคามี
นี่แหละเนาะ
ราคามีคนมาให้นี่แหมนี่แหม
เป็นหยังมีแต่แต่ตัวเดียวหกหมื่นเขายังกล้าซื้อ
นี่แหมสองสมมุติว่าเขามาให้อันสองตัวนี่ตัวละสี่หมื่นนี่ก็แปดหมื่นนี่ กล้าขายบ่นี่
บ่บ่ได้ขายแล้ว งัวเขาแต่ได้ดำปีนี่เนาะเบิ่งงัวปีดูนั่นน่ะ
บ่หันขายสิไปขายงัวอยู่เรือนมาซื้อเอา
ลุงม่อน
โอ้ยสิมีแต่ขายออกแล้ว
มึงดูนี่บ่อยแต่ว่าปีแม่ก็สิออกแล้วเด้นี่นั่น
อืม ก็นั่นล่ะซื้อซื้อไปเฮ็ดแนวมันน่ะนะแม่เห็นบ่
แม่ก็สิออกแล้ว ถ้าเอาถ้าเอาเทื่อนาถ้าเอาเทื่อนาเออถ้าเอาเทื่อนาให้ให้มัน
บ่ แบ่งให้แหน่เด้อเห็นบ่
เดี๋ยว
ได้อัน
เห็นบ่
ก็มันแม่งามๆดีกันเพาะไว้
เดี๋ยวสิเอา
บ่
ให้ดอกเพาะ
เอาเลือกให้ดอกงามๆบ่เอาขี้ไล่ให้เด้
เออ บ่จะได้จะจะจะได้งัวไทยใหญ่น่ะพันธุ์ไทยใหญ่น่ะไปเฮ็ดแนวแหม
อันละ บ่เอาขี้ไล่ให้ดอกมันสิอันนี้ กระไทยใหญ่หมดเลยนี่นั่น
เออมันเป็นงัวไทยใหญ่มักอยู่
อืม
งัวมันงามอยู่สามารถไปต่อยอดได้อยู่
พอใหญ่หน่อยมาแต่นอกปีนั้นก็ไปซื้อเอางัวพ่อท้องนี่งัวอัน
น้องมันตายอยู่หันตัวนึงนั่น
เออๆ
อันอันท้องส้มนั่นแล้วเราอยากขายเราซื้อมาสองตัว
ตอน มันใหญ่ๆแน่นี่ละแม่มันตายเนาะ
อืม
มันมันนั่นเป็นอีหยังบุนี่
โอ้ย
เอ้ามิตรรุ่นลูกมันหมดได้นี่นั่นมิตรรุ่นลูกมันหมด
มันใหญ่จริง
งัวมันใหญ่
ซื้อซื้อมาสองตัวนะลุงมุ่นแม่สาวซ้ำกัน
อืมๆ
มันเหลือแต่ลูกมันแม่น
นั่นล่ะนั่น แม่กับอันเอื้อยกับน้อง มีลูกพร้อมกันเด้เขาเจ้าสมพร้อมกันบานนี่สู้ข่อยละเอาไปซื้อน้ำพอทองแล้วขายสามหมื่นหาสมัยตะกี้เนาะ
อืม
ข่อยก็ซื้อเอา
ก็ถือว่าใหญ่เด้หั้นลูกยังบ่น้องยังบ่ออกบักตัวบักใหญ่แหม
โอ้ย บ่เลี้ยวมันบ่ทันน่ะออกลูกซ้ำ
ไปขายซะอันโคมนี่แปดหมื่น <laughs> คู่นี่ สิไป บ่อันคู่นี่แหมคู่งัวน้อยนี่แหม แปดหมื่นซื้อให้อยู่
โอ้ยจะไปอันมันเพิ่งมาเจ้าซื้อไปได้แปดหมื่นน่ะติลุงมุ่นเจ้าได้กำไรเป็นแสน
ฮะ ซื้อไปเลี้ยงเด้บ่แม่นซื้อไปขายเด้
ละเจ้าสิได้กำไรเป็นแสนเพราะว่าเจ้าก็สิได้อันลูกออกมาอีกกันบ่ล่ะ
เออ เพราะว่าสิซื้อเอาไปเฮ็ดแนวมันดอกงัวนี่เห็นบ่มันมักแนวมันแหม
เออ ละให้มันได้อันนั้นซะก่อนขอจังสิเอาตัวงามๆให้เจ้า
บ่ ปั่นให้เด้ออย่าปั่นซ้ายเด้อตายก่อนบ่ได้จะเด้ <laughs> อีหลีเด้
ไม่
บ่ลืมมาเบิ่งแหมลืมมาเบิ่งจักบ่ได้เข้ามาจักเที่ย
ของพ่อเฒ่าอยู่บ้านให้ย่องนั่น
เออ
พันพันซาโลเล่ได้ล่ะมุ่น
บ่มัก
บ่มักติ
อืม
หัวหลุนคุลุน
ก็สร้าง
ใหญ่อันยาว
นั่นเห็นบ่นี่นี่จะมาเบิ่งกันสิจัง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 เบิ่งมันจังเป็นงัว
อืม แม่นบ่แม่อันพุ่นน่ะ
นั่นเห็นบ่เนี่ยจะเบิ่งเออนั่น
ยาวเอาหลาดอยู่
ขนาดงัวปีบ่บ่ทันน่ะถึงปีคัก
ขายตัวเดียวนี่ไปตัวเดียวตัวเดียวก็ได้อีหูขาดนี่ไปนี่
เดือนธันวานี่มันก็สิออกมันก็ก็เป็นปีเลยบ่ขาดจังได๋หมากัดมันหมาหยอกหยอกไปหยอกมาก็กัดหูงัว
<laughs> บ่
มาเสื้อหมูน่ะกัดแต่หู
นี่หมาสองตัวนี่เป็นตาสร้างตาสร้างมันอยู่น้ำงัว
โอ้
ก็หยอกงัวบัดหยอกกันไปหยอกกันมาก็กัดลางเทื่อก็หางกัดหางพร้อม
โอ้ อืม แม่นี่สี่หมื่นเขาคุบอยู่
นี่ลุมนี่ก็งัวลุมนั่นก็งัว
มันสิตายหลายปานนั้นเราบ่ได้ฉีดวัคซีนบ่
งัวชุด ฉีดมันสิบ่ฉีดจังเทื่อ
อีกผู้ปีแล้วเนาะ
ฉีดยาตลอด
จังใดฉีดเออฉีดตลอด
มันขึ้นกับหยังหึก็เป็นโรคของมันบ่
มันแม่มันบ่ให้มันกินนมแน่
โอ้
ก็มันสิตายนี่มันแม่มันนั่นล่ะบ่ให้กินนม นมแม่มันไข่แห้ง ก็ไปรีดนมแม่มันออกบาดนะก็ไปกอกลูกมันลูกมันก็ตายบัดนี้
เฮ้ยมันออกใหม่ๆเนาะธรรมดามันออกใหม่ก็สิดูดนมมันนี่
ตาย
อันนี้มันละบ่ดูด
บ่ได้กินนม
มันเราบ่ได้กินนมเนาะเอา
อืม
เสร็จเด้หั้นบ่ได้กินนม
ไปใส่มันก็เสียแม่
เออแล้ว
ตาย
บ่ได้กินนมสามมื้อตายเลย
เราต้องดึงเราเราต้องดึงกอกเอา
มันเห็นบ่นั่น
อืมโอ้ยควายงัวมันน่ะ
โอ้ยเขาว่ากินลมมันบ่ตายมันบ่กิน
อืมงัวปีละลูกตกออกมานี่ว่าน่ะถึงปีคักซ้ำ
บ่เขาทราบไปเบิ่งมาปีละลูกก็จริงอยู่แต่ว่ามันบ่ใหญ่ปานนี้
อืม
หันหันใหญ่ส่ำนี้ต้องมีน้องแล่นนำก้นแล้ว
แม่น
อันนี้ยังน้องยังทันได้ออกแม่แม่บัดแม่บักใหญ่
น้องยังบ่ทันน่ะออก
บัดบักใหญ่แม่
น้องบ่ทันน่ะออกจักตูน
นั่นล่ะเห็นบ่น่ะงัวงัวคือว่ามันเป็นเป็นตาเลี้ยงนะงัวแบบเคยเลี้ยงมาหลายแล้วงัวนั่น
อืม
หาอยู่มันหั้นบ่พ้อเที่ยหางัวอันอันไทยใหญ่นี่
เขาเจ้าเขาเจ้าอยากมาได้หลายคนอยู่เขาเจ้าอยากได้หลายอยู่แต่
เออ
ก็บ่ให้เขาเจ้า
คันสิขายอย่าลืมบอกเด้อสองตัวนั่นเด้อ ด้านขายหนีแหล้วมันว่าอยากขายแล้วบอกโลด
ถ้าเอาลูกมันพู้นแหล้ว
บ่
ถ้าเอาลูกมันพู้นแหล้ว สองตัวนั่นก็ได้
อือหาลูกมันติอาบมันจักปี <laughs>